Autonomy is an illusion.
Richmanshop ฉลอง 300,000 sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richmanshop ทั้งในเฟซและ Line
ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ
ยังตึงเปี้ย ตรงนั้นมันจะมีของจริงเหรอพี่
มี
ออกขวานิดนึงแล้วกันผมอะ
ใช่ใช่ลงไปแล้วออกขวาก็ได้
Some call it luck.
นี่ไงของ
I call it skill.
ที่เจอของเลย
ตึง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 ตั้งอะไรวะ
Jump pad out.
พื้นที่สูงไว้ก่อนนะมีอะไรคือขึ้นเอ้ยตรงกลาง
Arcstar.
ข้างล่าง
Forget that. Let's check out this way. Watch out, brothers. We get another squad.
เจมันอยู่ข้าง บนนะอยู่ข้างบนนะ
Contact with target.
ตรงกลางนั้นก็มีพี่ตรงผม
มันอยู่นี่ข้างบน
Taking fire, brothers.
พี่อยู่ข้างล่างลงมา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Reloading.
มันโคตรเจ็บเลย ลงไปใต้ข้างล่างอะ
If I aim down sights, my gun shield provides a boost of protection.
Warning. Ring movement in progress.
ไปไหนของมึงวะหายไปแล้วอะ
อ้าว
Recharge.
ตก โน่นข้างในยิงกัน
Care package being delivered.
ใช่
They're not here to sell me chickens.
Recharging shields.
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
มีอยู่ ตัวอ้วนพี่ วิ่งช้านิดนึงโทษที
เหรอ
เอาโล่เปล่าเอาโล่เปล่าโอ้แม่งโดดไปจากโอ้โห โดดเป็นอวกาศเลยตรงเนี้ย
Reloading. <laughs> Throwing some cover for my brothers.
Ultimate's ready to go.
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
Hit the ejector seat.
เยอะมาก
Replicator being delivered.
Contact.
ข้างบนข้างบน
น็อก
Hey, I'm getting shot. Giving my shields a recharge.
ตรงนั้นแหละจะตายพี่จบ
เออ
Does it matter, man?
Autonomy is
My ultimate's ready.
Shield battery here.
Med kit here.
จัด
Reloading.
เฮ้ยโอ้โหเจมส์
อะไร
ของดี
อะไรวะพี่
Mid.
Death box here.
เฮ้ยมีคนโดดมา
เนี่ย มาเนี่ย
มีคนโดดมาแล้วมีคนโดดมาบนหัวเราพี่บนหัวเรา
Let's check out this way.
Hey, amigos. This dude's not with us. Oh, no, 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 no. There's another squad!
Contact.
น็อก กลาง ฮะ
They'll never shoot through this.
กลางโลกอะ
Reloading.
It's all in the attitude, and I got a lot of it. <laughs>
Taking fire. I'm going in.
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน snipe โดน snipe
Charging up my shields.
Shield up. Taking fire, brothers.
ช่วยเพื่อนก่อน
Firing. Downed an enemy.
Gotta heal. Taking a knee.
Hey, amigos. This dude's not with us. Down. Out.
ต้องชาร์จว่ะพี่
Only 5 seconds legacy. Reloading.
Firing.
Downed an enemy. They're shooting at me.
โอเค
Don't worry, my brother.
ปลอดภัยแล้วพี่ตรงเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
Reloading.
I will return this favor.
I swear.
Putting up a heat shield.
โอเคตรงนี้เคลียร์ละไม่มีอะไร เลย
Ultimate's ready to go.
ชิล
Reloading. Searching forward.
Extended heavy mag here. Level 3. <clears throat> Healing up. Give me a sec.
Jump pad out.
Putting up a heat shield. Gotta heal. Taking a knee.
จากปืนโตลูกซองป่ะน้อง
เกินเจอปืนแล้วเหรอเจอปืนที่ใช่แล้วเหรอ
ฮะ
เจอปืนที่ใช่แล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่เปล่าเปล่าพี่นานๆเล่นทีลูกซอง ไม่โดนแม่งก็ยิงไม่โดนเลยนะ
Round 2.
ไม่เหรอว่าแบบเจอปืนที่ใช่แล้วเหรอ
Ring countdown.
Putting up a heat shield.
เอาไว้ชาร์จนะชาร์จพวกแบบกระโดดเป็นกบอะ
Activating phase chamber. Searching forward.
ชอบกระโดดกันนักใช่ไหม
Reloading.
เอาอีกแล้วปะทะกันอีกแล้ว
Flashback. Oh, look. Someone wandered into our safe space. I need help. Charging up my shields.
จะตายเล่นตรงนี้ไว้
เหมือนมันโดดไปแล้วพี่คนนึง
Hey, I'm getting shot.
เข้ามาเข้ามาเจมส์เจมส์เข้ามา
ไปอยู่
Firing.
ขวามีพี่ขวามีขวามี
Hey, I'm getting shot.
ขวามีอีกตีหนึ่งมันเล็งเราสองตี ขวานะพี่
Dome shield out.
Ultimate's ready to go.
ระเบิดระเบิด
Taking damage over here.
มีคนอยู่ใกล้มีคนอยู่ใกล้เรา
Firing.
ไม่กล้า
Another squad.
ไม่พี่สองพี่อยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลางต้องหนี
โอ้ยพี่ไม่ไหวเจมส์
โอ้โหอยู่ตรงกลางอ่ะ ตีนู้นก็มาตีตรงนู้นก็มาสามตีอ่ะ
ไม่ไหวว่ะเจมส์
ใครจะไหววะ
Autonomy is an